ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกยังคงพุ่งไม่หยุดนะครับล่าสุดนี้ใกล้จะถึง 90 ล้านคนแล้วนะครับณวันนี้เนี่ยตอนนี้เลยนะครับอยู่ที่ 89 ล้าน2แสนคนแล้ว
ค่ะ
แล้วน่าจับตาไปที่หลากหลายประเทศที่ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมากในวันเดียวอย่างรัฐว้าของเมียนมาเนี่ย1วันพบผู้ป่วยรายใหม่สูงถึง 150 คน
ค่ะ
ทางการเลยบอกว่าต้องใช้มาตรการเด็ดขาดเอาจริงเอาจัง
แต่มันเด็ดขาดมากจริงๆนะคะ
เด็ดขาดมากครับเพราะเขากำหนดมาตรการเคอร์ฟิวให้คนอยู่บ้านกลางคืนเนี่ยอย่าออกมาเดินเพ่นพ่านแล้วให้อำนาจทหารนะครับว่าเกิดเห็นว่าใครเนี่ยออกมาในช่วงเวลาที่เขากำหนดว่าให้อยู่บ้านเนี่ยแต่ถ้าคุณเนี่ยฝ่าฝืนยิงได้เลยนะครับโอ้โหเด็ดขาดปานนั้นเลยนะครับมาดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
อืม
พื้นที่ปกครองพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกองทัพว้าประเทศเมียนมาเขาออกมาตรการคุมเข้มเคอร์ฟิวนะครับคือห้ามประชาชนออกมานอกเคหสถานในช่วงเวลากลางคืนหากว่าฝ่าฝืนเขามีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่สามารถใช้อาวุธปืนยิงประชาชนที่ฝ่าฝืนมาตรการคุมเข้มสกัดเชื้อโควิด -19 ได้เลยนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้มาตรการเข้มขนาดนี้เพราะว่าเขาต้องการจะคุมสถานการณ์การระบาดให้อยู่นะครับ หลังจากพบว่าการระบาดเนี่ยมันรุนแรงเพิ่มมากขึ้นวันเดียวพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มถึง 150 คน
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ